มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ข่าวดีผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ประกันสังคมลดอัตราเงินสมทบให้เกินครึ่ง 3 เดือนครับ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 เพจ Facebook สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าว ประกันสังคมลดอัตราเงินสมทบให้เกินครึ่ง ติดต่อกันถึง 3 เดือนครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ปรับลดเงินสมทบนายจ้าง ผู้ประกันตนมาตรา 33 จากเดิมร้อยละ 5 เหลือฝ่ายละร้อยละ 1 ของค่าจ้าง เช่น เงินเดือน 10,000 บาท ปกติจ่ายเงินสมทบ 500 บาทต่อเดือน ลดเหลือเพียง 100 บาทต่อเดือนครับ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ปกติจ่าย 750 บาทต่อเดือน ลดเหลือเพียง 150 บาทต่อเดือนครับ หมายเหตุการคำนวณเงินสมทบจากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับร้อยละ 5 ต่อเดือน ซึ่งกำหนดจากฐานค่าจ้างต่ำสุด 1,650 บาท และสูงสุดไม่เกินเดือนละ 15,000 บาทครับ ผู้ประกันตนมาตรา 39 ปรับลดอัตราเงินสมทบจากเดิมร้อยละ 9 เหลือร้อยละ 1.9 จากปกติจ่าย 432 บาท ลดเหลือเพียง 91 บาทครับ ทั้งนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ www.sso.go.th หรือโทรสายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ